เสียงสายลมกลำ คำครวญเหมือน
คนที่หลายคนนั้นกล่าวขานว่าช่องสว่างพ่อดำที่งดงามกราบบูชา ต้องเด่นเป็นประนาใครได้มานับวัน
พระอาจารย์หลวงพ่อดำ
ให้จบเพลงเลยนะคะ แล้วต่อ ได้ฟัง จากใช่ไหมน้ำเกลือเหรอจ๊ะเนี่ยไม่ใช่ผงน้ำใครมาเนี่ย จับจอง นั่งตรึง นอนตรองที่ชายไม้ต้องก็ต้องเววา
แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้กับอำเภอสัตหีบโครงการ ร้อยรักวัฒนธรรมนะครับได้ร่วมกันจัดมาเป็น
เสียงมันไม่พอ
ระยะเวลานับสิบปีนะครับก็มีช่วงเว้นว่างนะครับในช่วง การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิดนะครับ เพียงแค่สองปีนะครับจะเห็นได้ว่าสัตหีบของเราอุดมไปด้วยเสน่ห์มากมายจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่นะครับทั้งชาวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบๆจังหวัดชลบุรีรวมทั้ง ทางภาคเหนือภาคอีสานก็มักจะมาเที่ยวในสัตหีบของเราตลอดเวลาและหลังทะลักมาจากทางพัทยา ดีใจที่เทศบาลเมืองสัตหีบได้มีโอกาส เข้ามาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับรวมทั้ง เป็นการ โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวและก็สินค้าอาหารและต่างๆของวัฒนธรรมประเพณีของพวกเราชาวสัตหีบสุดท้ายนี้ผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารต่อจนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสัตหีบทุกคนนะครับขอต้อนรับนักท่องเที่ยวและทุกท่านที่เข้ามาร่วมในงานในค่ำคืนนี้และหวังเป็นอย่างว่าทุกท่านจะได้รับความสุขสนุกสนานตลอดจนและตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ในในงานและในพื้นที่สัตหีบของเราโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตน
มาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในนี้ โครงการจัดงานกิจกรรมร้อยรักวัฒนธรรมไทย จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์และร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยอันดีงามให้คงอยู่สืบต่อไปวัฒนธรรมอันดีงามของไทย สอง เพื่อให้ประชาชนและ เยาวชนมีความรักในวิถีชีวิตแบบไทย
ในนามของอำเภอสัตหีบนะครับ ขอบพระคุณทางเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับ ที่ได้ กรุณา จัดงานให้เชิญกระผมมาร่วม งานนี้นะครับ ซึ่ง มีความหมายซ่อนอยู่หลายนัยยะนะครับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมได้ กล่าวถึงวัตถุประสงค์แล้วนะครับ ผมอยากจะขยายภาพให้เห็นความสำคัญของการดำเนินงานการจัดการ ซึ่งอำเภอนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้
และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านเกษตรกรรมค่ะ ทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านศิลปกรรมค่ะ
อะไรฮะ